รู้หรือไม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาการเวียนหัวสาเหตุมาจากหู สาเหตุอันดับแรกของการเวียนหัวส่วนใหญ่เกิดจากโรคตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน อาการจะเป็นมากตอนล้มตัวนอนข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการเวียนหัวจากการอ่อนเพลียโดยทั่วไปที่ล้มตัวลงนอนจะดีขึ้น การรักษาคือการหมุนจัดระเบียบหินปูนเข้าที่ด้วยแพทย์เฉพาะทางด้านหู สาเหตุที่พบบ่อยรองลงมาโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ซึ่งจะมีการได้ยินลดลงข้างใดข้างหนึ่งร่วมด้วย จึงต้องตรวจการได้ยินในตู้เก็บเสียงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การรักษาให้ยาขับปัสสาวะ หรือให้ยาเพิ่มเลือดไปเลี้ยงหู อาการเวียนหัวแต่ละแบบรักษาไม่เหมือนกันนะ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางได้ที่ Eartone เพราะ Eartone เรามีแพทย์เฉพาะทางด้านหูช่วยดูแลรักษาให้ตรงจุด มีปัญหาด้านการได้ยิน สามารถนัดหมายเข้ามาตรวจเช็ค ปรึกษาทุกปัญหาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูได้เลย แค่ลง บี ที เอส เอกมัยก็ถึงเลย